สวัสดีครับพบกับทาสายลุยนะครับเนาะ เบิ่งไก่ครับผมพี่น้องเบิ่งไก่ครับ ว่าที่ให้น้ำไก่นะครับเนาะ อากาศก็ คือฝนสิตกครับผม ครับ ครึ้มเนาะครับเนาะตื่นเช้ามาครึ้มตั้งแต่เช้าเลยครับผม ฝนครับ ครึ้มนะครับเนาะ ครึ้มตั้งแต่เช้าเลย นี่คือฝนสิตกนะครับเนาะ ครึ้มครับ ผมก็เบิ่ง ไก่นะครับเนาะขังไว้นะครับผม ขังไว้ให้กินเหยื่อครับ ย่างไรก็บ่ได้กินเหยื่อครับ ไปหากินในป่านะครับเนาะ รุ่นนี้ก็มีตัวผู้ ตัวผู้สองนะครับเนาะ ตัวแม่ก็หาตัวครับผม งามๆเลยตัวผู้อย่างงามเลยครับ ผู้อย่างงามเลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับ ช่องทาสายลุยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ครับก็บ่มีหยังมากมากมายเนาะครับเนาะ เฮ็ดถ่ายคลิป เล่นๆไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เบิ่งไก่แหน่เบิ่งนกแหน่นะครับเนาะ นี่ มื้อนี้ก็ว่าจะไปไถนาเนาะครับเนาะไปไถนาก็เลย ยังบ่ทันให้เหยื่อไก่เนาะครับเนาะยังบ่ทันให้เหยื่อไก่เลยครับ อาจจะเสร็จน้ำไก่ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม แดดก็ยังบ่ทันออก แดด ไก่หิวเหยื่อแล้วครับยังบ่ทันให้เหยื่อไก่อยู่ ครับผม ทันให้เหยื่อไก่เลย แม่นี่ไข่ได้จักหน่วยแล้วบุ เอา เริ่ม สิไข่แล้ว นี่ยังบ่ทันหาไข่เลยแม่ก้อยนี่ ยามใดสิหาไข่ อืม ก็หมอบสู่หั่งนะครับ สามหั่งหมอบแล้ว นี่ฟักยัง หมอบก่อนเขายามใดจะฟักของมึง โอ้ก็เถาะเปลือกแล้วครับ เถาะเปลือกแล้ว เถาะแล้วครับนี่ เริ่มสิออกครับ มือนี้มืออื่นสองมือสามมือนี่ก็ออกหมดนะครับ น่าจะออก เถาะจากอันโอ้ก็เถาะหลายอันนะครับผม นี่ครับโอ้ที่ออกแล้วครับ เถาะเปลือกแล้ว เถาะเปลือกแล้วนะครับเนาะ แต่เบิ่งจะออกหมดบ่นะครับเนาะ ลุ้นไปนำกันครับผมว่า แม่เฒ่ามันจะออกหมดบ่ ไข่จากหน่วยสิบเอ็ดหน่วย ครับผมไข่สิบเอ็ดหน่วยนะครับเนาะแต่เบิ่งมันจะออกหมดบ่ นี่ครับหมอบแล้วครับ หมอบแล้วครับผม <coughs> แม่นี่ก็ปล่อยแล้วครับปล่อยย่างแล้ว เพราะว่าบ่มีซุ้มขังนะครับเนาะ ใหญ่แล้วให้พาลูกหากินนะครับ นี่ ครับผม ยังบ่ทันให้เหงื่อเลย <coughs> นี่ใส่ลูกไปใส่มัน ลูกไปใส่หมด ลูกมัน ห้าโตนะครับแต่บ่เห็นลูกไปหากินทางไหน ลูกไปหากินทางไหน บ่เห็นลูกนะครับเนาะ โอ้นั่นไปตกน้ำมาแล้วทางใด ไปตกน้ำครับ หากิน ไปเล่นน้ำมา ครับผมคลิปนี้ขอจบตรงนี้นะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ